สวัสดีครับ ผมหนุ่มทองแดงแรงแรเถื่อนครับ วันนี้หนุ่มทองแดงจะมากรีดยางให้ดูกันหลังจากเราใช้คนขี่ม้าพาราไวท์ซึ่งเป็นปุ๋ยน้ำมาบำรุงต้นยาง เราไปดูกันว่ายางจะออกดีกว่าเดิมไหมแล้วตึงยางจะเปลือกนิ่มผลไหนเราไปดูความเปลี่ยนแปลงกันครับผม เราจะมาดูต้นนี้กันต่อครับผม หลังจากใช้ปุ๋ยน้ำคนขี้มาพาราไวท์ในการเปิดกรีดครั้งแรกครับผม หน้ายางนิ่มเม็ดเน้นเลย ยางก็เริ่มย่อยดีครับผม โอ้ย่อยดีย่อยดี โอ้คนตกไม่ได้ที ย่อยดีมากครับผม จิกหลัง แล้วก็ทำการซอย นิ่มได้แรงอก โอ้ลมพัดลมพัด นี่ เมื่อหน้ายางนิ่ม มีดก็ไม่ทื่อง่ายพี่น้อง สามารถกรีดได้ยาวๆ โดยปุ๋ยน้ำข้นขี้มาพาราไวท์เปลือกนิ่มกรีดง่ายยางออกดี